เรื่องของมนุษย์ความสัมพันธ์ของโลกของเรา เป็นแนวหลักเลย
อืม
เพราะว่าเกี่ยวกับความเชื่อของพุทธศาสนาที่เราคุ้นเคยเราไม่ค่อยจะ
อ๋อ
เนี่ยวิถีการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปทั่วๆไปที่เราเข้าใจมันเราก็ เอาพวกนั้นแหละมาผสมสารจากที่เราเคย เรียนมาว่ามันควรจะใช้อะไร
สวัสดีค่ะ รายการ Artshows by KURplus วันนี้เราจะพาทุกคนไปที่ River City Bangkok ค่ะ เพื่อที่เราจะไปพบปะพูดคุยและทำความรู้จักกับศิลปินแนว surrealist คุณขจรเดช สงวนสิงห์ค่ะ ว่าแล้วเดี๋ยวเราไปร่วมพูดคุยกับท่านกันเลยค่ะตามมาเลย ค่ะและตอนนี้เราก็อยู่ด้วยกันกับคุณขจรเดช สงวนสิงห์แล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีครับ
ค่ะหนูขออนุญาตเรียกว่าอาจารย์นะคะ
ยินดีค่ะ
ค่ะก่อนอื่นอาจารย์เนี่ยมีเริ่มมีความชอบทางด้านศิลปะตั้งแต่ตอนไหนเหรอคะ
ก็ตอนที่เริ่มมาเรียนเพราะว่าตอนเด็กๆก็เหมือนทั่วๆไปเราก็
อืม
เป็นเด็กๆเราก็เรียนปกติจนมาถึงวันหนึ่งเราต้องเลือกวิชา ที่เราเลือก
อ๋อ
เขาเรียกว่าอะไรเพราะ
วิชาวิชาเลือกเหรอคะ
อ่า วิชาชีพอะไรต่างๆอ่าเราก็พอดี
อ๋อ
ก็ไปเจอว่ามีคุณครู เขาแนะนำว่า ถ้าชอบลองเรียนศิลปะดูสมัยอาชีวะก็เลย
อืม
มาทางนี้ นั่นแหละค่ะ
แล้วตอนที่ตอนที่เรียนตอนนั้นนี่คือเริ่มมีพื้นฐานหรือยังหรือว่าเพิ่งเข้าไปเริ่มพื้นฐานตอนเลือกเรียน
ยังค่ะยังไม่มีก็คือจบมสามก็ ยังนึกไม่ออกเหมือนกันว่าจะจะชอบอะไรจริงๆก็ไปเจอโรงเรียนศิลปะที่เขารับติวอันเนี้ยแล้วก็ไปเจอคุณครูคนแรกเลย
อืม
คุณครูที่แนะนำให้เรา
อื
รู้จักศิลปะเริ่มไปเรียนดออิ่งดออะไรเนี่ยก็ตั้งแต่นั้นก็มา
ม
มาทางนั้นเลย
โอ้ โอ้ยแต่อันนี้ก็หนูว่า บางทีแบบถ้าเทียบกับศิลปินคนอื่นๆนี่ถือว่าเริ่มช้าแต่ว่างานของงานของอานี่ สวยเหมือนกันนะ
นะขอบคุณครับ
หนูว่ามันเป็นแนวมันเป็นแนวแบบเหมือนเข้าไปอยู่ในจินตนาการเลยอะแบบเนี่ยข้างหน้าข้างหลังที่เห็น
อืม อ่ะ
แล้วอันนี้นี่คือหลังจากหลังจากเรียนจบวันนี้ก็คือไปต่อทางด้านศิลปะเรื่อยๆเลยไหมคะแบบ
ไม่ฮะคือก็คือเรียนปวชจบก็ไปเรียนมหาลัย
อืม
พอจบแล้วเราก็ไปทำงาน เกี่ยวไม่เกี่ยวกับศิลปะทางนี้นะ
อ้าว
ทำงานโฆษณาทำอะไรเงี้ย
อืม
ทำมาเพิ่งมาเขียนรูปได้ประมาณสองปี
ก็คือเริ่มเขียนแนวนี้ประมาณสองปีเหรอคะ
เขียนแบบจริงจังช่วงหลังโควิดเนี่ยช่วงก็ไม่ใช่หลังโควิดช่วงโควิดเลยแหละ เรามีเวลาอยู่บ้านเยอะ เราก็เลยเออเราก็ ชอบอยู่แล้วก็เลยอ่ะมีเวลาเยอะขึ้น
อื
เราก็เลยนั่งเขียนรูป
ม
จังหวะดีเราก็ได้มาอยู่ที่ River City นี่ พอดีเพื่อนน้องน้องๆเพื่อนๆก็ชวนมายื่น port มาเราก็เลยได้โอกาสเป็นตรงเนี้ย
ว้าว
นะ
นี่ก็แสดงว่างานดีเหมือนกันนะเนี่ย
<laughs> ขอบคุณครับ
แล้ว อันนี้หนูถามได้ไหมคะว่าแบบพวก reference เวลาอาสร้างงานมาแต่ละชิ้นนี่คือ มันมีแนวความคิดยังไงบ้างก่อนจะสร้างอะไรแบบนี้มีไหม
อ๋อ คือ จะนึกถึงเรื่องเกี่ยวกับ เรื่องของ มนุษย์ความสัมพันธ์ของโลกของเรา เป็นแนวหลักเลย
อืม
เพราะว่าเกี่ยวกับความเชื่อของพุทธศาสนาที่เราคุ้นเคยเราไม่ค่อยจะ
อ๋อ
เนี่ยวิถีการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปทั่วๆไปที่เราเข้าใจมันเราก็ เอาพวกนั้นแหละมาผสมสารจากที่เราเคย เรียนมาว่ามันควรจะใช้อะไร มันก็จะหา
ก็เลยก็เลยกลายมาเป็นภาพที่อยู่ข้างหน้าข้างหลังของเรา
เป็น surrealist อย่างเงี้ยฮะแนวแนว
เฮ้ยสวยอะหนูหนูแบบว่าเวลาเวลาแบบหนูเห็นงานอะไรแบบนี้หนูจะชอบคิดไปก่อนเลยว่า งานพวกนี้มันต้องใช้จินตนาการมากขนาดไหนคนวาดบางทีมันแบบว่า บางงานมันลึกจนหนูดูแล้วหนูรู้สึกว่ามันเข้าไม่ถึงจนหนูต้องไปนั่งถามศิลปินว่า น้าอันนี้น้าวาดอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ก็ถามบ่อยฮะ
แล้วอันนี้อาจารย์นี่เรียนศิลปะที่ไหนเหรอคะ
คือเริ่มแรกเลยปวชนี่เรียนที่ วิทยาลัยอาชีวศึกษาธนบุรี นะสามปี
อืม
หลังจากที่ไปเรียนติวกับคุณครูที่เป็นอาจารย์สอนที่นั่นนั่นแหละ ก็เลย ไปเรียนตามท่านไปเรียน แล้วพอจบก็ไปเอนทรานซ์เข้าจิตรกรรมที่ศิลปากรนะ
โอ้ แล้วตอนสมัยเรียนอาชีวะนี่มีแบบว่าตีกันไหมอะเด็กชงเด็กช่างอะไรนี้
เขาก็มีกันปกติแต่ ผมไม่ใช่แนวนั้นนะ
อ๋อ
<laughs> ก็มีเราก็เคยเห็นแหละที่เขาไปตีกันเลยแต่เรา ไม่ไม่ใช่แบบนั้น
แล้วอย่างนี้ชีวิตวัยเรียนของอาจารย์นี่เป็นยังไงอะมันแบบถือกระดานไปเดินสยามอะไรแบบนี้ที่ๆในเหมือนหนังสมัยก่อนนี่มีไหม
ไม่ครับผมจะนิ่งๆไม่ค่อยจะมีอะไรที่แบบเป็นนั่นเท่าไหร่ชอบ
อ๋อ
เวลาเรียนก็ไปเรียนทั่วๆไป เป็นคนที่ไม่ค่อยโดดเด่นอะไรกับใครไปเรื่อยๆ
อ๋อ
ใช่ฮะ เป็นแบบเรียบ
ก็คือเหมือนมีแนวทางเป็นของตัวเอง
ๆจะ
ฟีลๆนั้น
เออฮะ
แล้วอันนี้หลังจากเรียนจบแล้วนี่ อาจารย์ไปทำงานที่ไหนมาบ้างอะ
อ่าตอนแรกที่ เรียนจบมาแรกๆก็ ไปมีเพื่อนๆที่เขาทำเกี่ยวกับ production ทำรับ job ต่างๆเขาก็ชวนไปทำมันบ้างแต่พอวันหนึ่งเราก็รู้สึกว่าเอ้ย
อืม
เราอยากมีรายได้ประจำเราก็เลยเข้าไปทำงานออฟฟิศ
อืม
ทำเป็น visualizer บริษัทโฆษณา สัก สามสี่ แห่ง ก็ประมาณ ก็ทำมาเรื่อยๆทำมาตลอด
ไอ้ที่ทำโฆษณานี่คือทำเป็นสื่อวิดีโอเหรอคะหรือว่าเป็นแผ่นพับ
ใช่ก็ ก็เป็นโฆษณาตามทีวี
อ๋อ
ทั่วๆไปฮะ
ก็คือจริงๆโฆษณานี่ก็ ถือว่าเป็น ศิลปะขั้นหนึ่งเหมือนกันนะ
ใช่เขาเรียกว่า เป็นศิลปะแขนงหนึ่ง
อืมแล้วรู้สึกว่าพอพอเริ่มมาจากตรงนี้นี่อันอันนี้ถือว่าเป็น แรงบันดาลใจอีกอันหนึ่งไหมคะที่มาเริ่มทำงานศิลปะตรงนี้จริงๆจัง
เออมัน มัน
ๆเอี่ยวเอี่ยวไหม
มันมันคนละทางกัน ในความรู้สึกผมนะ แต่ว่าที่ที่เรื่องศิลปะเนี่ยเราเราเรียนมาแล้วเราก็ชอบอยู่แล้วแหละมัน
อืม
อยู่กับเราเราก็บางครั้งมีเวลาเราก็ทำมันบ้าง แต่ไม่ค่อยได้ทำเท่าไหร่ เอามาจับจริงๆก็คือช่วงโควิดเนี่ย เพราะเราได้อยู่บ้านเราทำงานที่บ้านเราก็มีเวลามากเราก็เออเรากลับมาเขียนรูปดีกว่า ทำไปเรื่อยๆก็เก็บงานเรื่อยๆ จังหวะที่ดีก็คือ อมีงาน บ้างก็ส่งแสดงเพื่องานประกวดที่เขารับประกวดกัน
อ๋อ
อ่าพอเรา เราได้รับการคัดเลือกไปร่วมแสดงก็เป็นแรงบันดาลใจให้เราเออเราก็น่าจะ พอเขียนรูปได้นะก็เลยทำมาแล้วก็อีกอันหนึ่งคือส่ง port มาที่เนี่ยมีมีน้องเขาแนะนำมาที่ River City ส่งมา เขาก็โอเคคัดเรามาอยู่
ว้าว
แสดงที่นี่ ก็ขายได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยเราก็โอเค
สุดยอด
จ้ะ
แล้วอันนี้ที่อาจารย์บอกว่าเคยทำงานเป็นไอ้ visualizer มาก่อนเนี่ยหนูว่า ไอ้งาน visualizer นี่มันแทบจะไม่เกี่ยวกับงานศิลปะที่มาวาดเลยอันนี้มันมีการประยุกต์ใช้ไหมตรงนี้
เอ่อจริงๆมัน มันค่อนข้างจะเกี่ยวเนื่องกันนะเพราะว่า
อืม
เวลาเราเขียน storyboard ซึ่งมันใช้ในงานโฆษณา
ค่ะ
มันก็เราต้องใช้พื้นฐานจากที่เราเคยเรียนมานั่นแหละ
อืม
ในการที่จะเขียนจะสร้างภาพมันคือ สร้างภาพให้ลูกค้า
ค่ะ
เห็นว่าอ่าสมมุติเรื่องเรื่องหนึ่งหนังเขาจะโฆษณาอะไรเราก็เขียนให้เขาเข้าใจง่ายๆ ให้เขาเคลียร์
อืม
มันก็คือใช้พื้นฐานในการ เรียนศิลปะเหมือนกัน
เอ้ยเห็นว่างาน visualizer ที่ อาบอกนี่คือมีพวกแบบเขียน storyboard อะไรพวกนี้ด้วยใช่ไหม
เขียนก็ก็เนี่ยเป็นคนเขียน storyboard เพราะว่าเขาจะมีหลายคนมีคนคิด
อืม
พวก art director เขาจะคิดแนวทางเรื่องราว
ค่ะ
แล้วมีคนเขียน copywriter ที่เขาเขียน คำโฆษณาต่างๆมันจะแยกแยกกันไปเพราะสมัยแรกๆที่ทำนี่มัน
โอ้
ยังใช้แบบ เขียนด้วย
มือเขียนมือเหรอ
บนกระดาษ ต่อมาก็จะมีคอมพิวเตอร์ก็จะเขียนในคอมพิวเตอร์ซึ่งก็สะดวกขึ้นเพียงแต่ว่ามันมันก็ใช้ไอ้ความเป็นความรู้ทักษะดั้งเดิมของเราอะในการที่เราเรียนมาไปใช้มัน
ก็แนวเดียวกับที่หนูเรียนเลยเพราะว่าหนูก็เรียนทางด้านภาพยนตร์มาเหมือนกันแต่ว่า
อ่า
แทบจะไม่จับอะไรเกี่ยวกับงานศิลปะเลยนอกจากแบบวาด
เออ
storyboard ก็เรียนอยู่แค่เทอมสองเทอมแล้วก็เลิก
เออ <laughs>
ก็คือให้ไปทำหนังแทนละ
เออ
ไม่ให้วาดรูปละ
เก่งนะเนี่ย
อืม
<laughs> ดี <laughs> น่าสนุกกว่าอีกโอ้แต่เห็นเด็กๆหลายคนเขามีเพราะว่าเทคโนโลยีมัน support เยอะเนาะ แล้วเด็กสมัยนี้เก่งไง
ใช
เข้าใจ่ไว อย่างรุ่นเราไม่ค่อย
อ๋อ
ช้า
เพราะว่าหนูว่าศิลปะสมัยสมัยก่อนกับสมัยนี้มันไม่เหมือนกันแล้วพื้นที่ขายงานการแสดงผลงานอะไรอย่างนี้มัน
เออ เออ
เปลี่ยนแปลงกันไปหมดเลย
ใช่สมัยก่อนผมก็คิดอย่างเงี้ยเห็นเพื่อนๆหลายคนเป็นศิลปิน
อืม
เขาก็ เขาแต่เขาแต่ละคนก็ก็เติบโต ก็เก่งๆทั้งนั้น มันที่เห็นนะเขาแข็งแรงพอแต่เราไม่ค่อย
อันนี้หนูอันนี้หนูถามเพิ่มเลยว่าไอ้เรื่องตอน ศิลปะสมัยรุ่นอาจารย์อะถ้าแบบว่า ถ้า ถ้าเราจะไปเรียนสักที่หนึ่งเนี่ยคือเราต้องไปแต่โรงเรียนกวดวิชาหรือว่าต้องไปหาหนังสืออ่านเองใช่ไหม
ตอนที่เราเริ่มเหรอ
ใช่
ตอนนั้นมันจะอย่างนี้เหมือนว่า คนก็จะจะไม่เยอะขนาดนี้นะที่เขาเรียนอ่ะส่วนใหญ่ก็จะเป็นการแนะนำกันมากกว่า
อ๋อ
สมมติว่าอย่าง ผมมาบังเอิญพอจบมสามแล้วบังเอิญเป็นเรื่องบังเอิญที่มาเจอโรงเรียนที่เขาติว รับติว ศิลปะอันเนี้ย
ค่ะ
อ่าแล้วก็ก็เลยได้รู้เรื่องราวอันนี้แต่แต่สมัยนั้นก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะถ้าจะรู้จักกันก็ต้องคนในนั้นนะแล้วเขาก็จะแนะนำกันเหมือนเข้าไปเจอคุณครูเจอเพื่อนเจอคนนี้เขาก็จะค่อยๆบอกกัน
อ๋อ อืม
ในในเพราะว่าการการสื่อสารมันยังไม่ไม่เหมือนสมัยนี้ไง เออ
สมัยนี้แบบว่าทำทำอะไรก็ทำได้เยอะจะแสดงงานศิลปะทีนึงก็
เออ ใช่
มีกลุ่มให้ลงขายงานและอย่างเงี้ยเห็นบ่อย
อ่าเมื่อก่อนมันจะแคบๆหน่อยนะอยู่ในกลุ่ม
ใช่ แล้วอันนี้เห็นว่า อาจารย์นี่เข้าศิลปากรได้หนูว่าคนเข้าศิลปากรสมัยนั้นนี่คือโหต้องเก่งมากๆเลยนะแบบว่าต้อง มีความสามารถมากก็ต้องแบบว่า ต้องรู้ตัวเองความสามารถเป็นอันดับหนึ่งก็ยังต้องไปนั่งแบบไปแข่งเอนทรานซ์กับคนอื่นเขาอีกอะ
คือมันก็เหมือนแบบเวลาเราจะสมัยนั้นก็จะมีหลังจากที่เราเรียนปวชจบ ก็จะมีมหาลัยที่เราต้องไปสอบต่อก็มีจุฬามีเพาะช่างศิลปากร
อืม โอ้ ค่ะ
ต่างๆซึ่งมันก็มีเยอะแล้วแต่คนชอบด้วยแหละ แต่ผมอ่ะก็มีความใฝ่ฝันเพราะว่ามีคุณครูคนแรก ท่านก็จบที่ศิลปากร ที่เป็น
ค่ะ
ติวเตอร์คนแรกของผม
อืม
ก็เรียนมาแล้วก็ได้เขาเคยเข้าไปเพราะว่า เข้าไปที่มหาลัยเขาดูรู้สึกชอบมาก ก็เลยเป็นความใฝ่ฝันอันหนึ่ง
อืม
ก็ตั้งเป้าว่าเออเรา อยากเข้าที่นี่แหละตั้งใจเรียนไปเวลาเขามีติวเตอร์ติวเพื่อจะสอบเข้าเราก็ไปสอบไปเออไม่ใช่ไปสอบไป สมัครเรียน
เรียนอืม
ติวเราเราก็ไปสอบตามนั่นแหละเพราะแต่เวลาสอบ สมัยนั้นก็จะมีแบบให้เลือกได้หกอันดับ
อา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเราก็เลือกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกมา ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเรา เราก็ไม่ได้ขนาดที่จะเก่งอะไรคนเก่งเยอะแยะ
ค่ะ
เราที่เราเข้าไป ตอนไปสอบไปเรียนติวเนี่ยเราก็ไม่ได้หวังขนาดนั้น
อืม
<laughs> อาจจะเป็นโชคดีเราก็เลยแบบโอ้ ได้มาเรียน ดีใจมาก
โอ้ แล้วตอนช่วงสอบตอนนั้นนี่สอบ มีสอบปฏิบัติด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเขาก็มีสอบ drawing สอบ composition อันเนี้ยหลักๆสองอัน
โอ้
ที่ทุกคนจะต้อง ไป เตรียมตัวให้มากๆไม่ว่าจะไม่ว่าการ drawing นี่คือเขียน figure คือเขียนคนเป็นหลัก
อืม
มันเป็นมันเป็น basic ที่เขาวัด อันเนี้ยคะแนนกับ
โอ้
องค์ประกอบก็คือ composition ในเรื่องราวคุณครูเขาคงคิดสองคะแนนนี้เยอะ
อื
แล้วก็จะมีวิชาสามัญ
ม
อันนั้นแหละค่ะ
แล้วตอนสอบศิลปะนี่ก็คือที่บอกว่ามี figure กับ composition นี่คือเขามีโจทย์มาให้ไหมคะว่าแบบ ต้องวาดเป็นเรื่องราวอย่างนี้อย่างงู้น
ก็คือไอ้
อย่างงี้
figure เนี่ยรู้กันอยู่แล้วว่าก็คือเขียนคนนี่แหละไม่มีโจทย์อะไร
อา ค่ะ
เพราะว่าเป็นการวัดทักษะในการ drawing
อืม
แต่องค์ประกอบเนี่ยก็จะคิดว่านะก็คงแต่ละครั้งก็คงมีแนวเรื่องมาให้
อา
คงไม่เหมือนกันทุกปี ใช่
เฮ้ยเจ๋งอะ แบบว่าพอนึกว่า สมมุติว่ามีโจทย์มาให้แบบว่าวาดวาดป่าที่มีช้างอยู่ตรงกลางงี้ก็ต้องแบบว่า มานั่งดูกันอีกทีว่าสเกลช้างต้องอยู่ขนาดเท่าไหนของต้นไม้อะไรอย่างงี้ไหมใช่ไหมแบบนี้เปล่า
ก็คง ถ้าจะคิดแบบนั้นก็น่าจะประมาณนั้น
อา
มันเป็น concept กว้างๆเพราะจริงๆอาจจะ เขาดูที่ ภาพรวมของ
อ๋อดูภาพรวม
ภาพ
ตอนนี้หลังจากที่อาจารย์มาเป็นจิตรกรแล้วนี่ความต้องการของผู้บริโภคกับ การตลาดศิลปะนี่เป็นยังไงบ้าง
จากประสบการณ์น้อยๆของผมนะสองปีที่เนี่ย ลูกค้าก็หลากหลายกันนะเท่าที่เห็นเนี่ยบนเนี้ยที่ริเวอร์เนี่ย ก็จะมีแล้วแต่ เขาความชอบ
อืม
มีบ้างที่ชอบที่อย่างงู้นอย่างนี้อะไรที่
ค่ะ
คงเหมือนทุกคนเหมือนทุกอย่าง การติดต่อที่นี่ง่ายเพราะว่า หมายถึงเดี๋ยวนี้เราก็มี Facebook มี ไอ จี มี ไลน์ ซึ่งถ้าเขาสนใจเนี่ยเราก็เนี่ยแจกนามบัตรไป เขาก็คอนแทคกลับมา
อืม
ไม่ยาก
อันนี้อันนี้ก็เดี๋ยวให้อาจารย์ ฝากช่องทางการติดตามงานศิลปะหน่อยค่ะ
อ๋อก็คือติดต่ออ ดูได้ใน ไอ จี นะคะชื่อขจรเดชสองห้าหกหก เป็นปีที่เริ่มเขียนรูปแล้วก็ใน Facebook ชื่อณจรสงวนสิงห์ค่ะ
อืม
อ่า
ค่ะ อันนี้ก็มีนามบัตรด้วยนะคะเดี๋ยวเราลงคอนแทคไว้ให้ข้างล่าง
ใช่
ค่ะเดี๋ยวให้อาจารย์พาเดินชมงาน หน่อยครับ
ยินดีค่ะเชิญค่ะ
รายการ อันนี้มีแนวคิดในการวาดไหมคะ
จริงๆคอนเซปต์นี่ก็จะใช้แบบที่เล่าตอนแรกๆเลยจะเป็นคอนเซปต์เดิมๆที่เราคิดเรื่องเกี่ยวกับของของมนุษย์ของสรรพสิ่งในโลก ที่มันต้องอยู่ด้วยกันเกื้อกูลกันแล้วมันก็
อื ม
เป็นวัฏสงสารของของโลกนะคะ ประมาณอย่างเงี้ยเพราะว่าคนมันมีในชีวิตคนมันมีกิเลสมี
อืม
ต่างๆ ก็มันมันแทนคุณค่าตรงเนี้ย เอาพวกนี้เป็นสื่อแต่เราชอบแบบว่าเอาผู้หญิงมาเป็นสื่อเพราะว่าเรารู้สึกว่าผู้หญิงมันคือ ผู้ให้กำเนิด
อื
มันแทนค่าของกำเนิดของโลก
ม ก็คือจะเน้นผู้หญิงเป็นหลัก
ใช่ ใช่
อ๋อนี่ก็ผู้หญิง
ใช่มีความงามไงผู้หญิงความงามของโลก
อืม แล้วอันนี้
อ่าอันนี้เราก็จะแบบ มอง มองในรูปแบบของแบบเอ่อจิตรกรรมฝาผนังเราอ่ะ
ค่ะ
ก็คืออยากให้มัน เรารู้สึก ออกมาแล้วดูมันเหมือนแบบว่ามันเป็นแบบไทยๆวิถีไทยๆมีความเชื่อแบบนั้น แต่คอนเซปต์รวมๆก็ประมาณเดิมๆอย่างเงี้ยฮะ
อืม
อันนี้กับอันนี้เริ่มคล้ายๆกัน
อ๋อ ว่าอยู่ทำไมมีมือเหมือนกันเลย
ใช่
เห็นเป็นปลาแบบว่าอยู่ในมือ
มันเหมือนเออมันเหมือนวิถีชีวิตคนที่มันก็ สมัยดั้งเดิม แต่มันก็มีการเดินทางของมัน
อืม แล้ววันนี้มันเขาเรียกว่าศิลปะแนวไหนอะคะ
เอ่อส่วนใหญ่จะเป็น surrealist ค่ะ จะเป็นแนวนั้น
อืม
จะเราเอามาผสมสานกับความเป็น รูปแบบของตะวันออกของเราเป็นแบบไทยๆ
อ๋อ
ค่ะ
อันนี้ใช้เวลาวาดนานไหมคะ
ที่นี่อ่ะที่นี่น่าจะเกือบเดือนนะเนี่ย
ค่ะ โอ้ แล้วอันเนี้ยคะ ตั้งแต่เข้ามานี่จ้องแต่ตัวนี้
อันนี้ <laughs> อันนี้ก็เหมือนกันฮะเพียงแต่ว่า ไปนึกถึงความเป็นธรรมชาติเยอะมากเพราะว่าธรรมืชาติมีพลังงานมากเลย
อ ม ค่ะ
ก็เลย สื่อไอ้เรื่องความเป็นธรรมชาติมากมากกว่า ในเรื่องอื่น
อ๋อ ค่ะแล้วเดี๋ยวต่อไปเราไปพบกันกับช่วง Art Show by อาจารย์กันเลย ไปกัน
เดี๋ยววันนี้จะลองภาพแบบวาดง่ายๆดูด้วยเวลาเท่าที่มีนะครับลองไปดูกันนะครับ
อันนี้ อาจารย์วาดรูปอะไรอะ
พอ เดี๋ยวรอรอแป๊บหนึ่งนะคะแบบว่า <laughs> จะเป็นเกี่ยวกับ
เรา
เรื่องที่เราชอบเขียน
อ่า
เราจะเขียนในความเป็น สมดุลของ ของโลกและเรา อันนี้เป็นสเก็ตคร่าวๆแล้วกันนะคะ
อืม แล้วนั้นก็จะออกมาเป็นรูปอะไรก็
อืม
รอชมกันนะฮะ เราด้วย
อ่าเสร็จแล้วครับเอ่อขอบคุณรายการ Art Show ด้วยนะครับอ่าแล้วก็ ขอบคุณน้องบวบ
ขอบคุณค่ะ
รายการ Art Show มอบไว้ให้เป็นที่ระลึกนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
อันนี้เป็นสไตล์ไหนคะเนี่ย
ก็สไตล์ที่เคยเคยเขียนเป็นการขึ้นโครงคร่าวๆฮะ
อืม ค่ะ และสำหรับรายการ Artshows by KURplus นะคะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์มากๆเลยนะคะ ที่มาร่วมแบ่งปันเรื่องราวแล้วก็ความรู้สนุกๆกับเรานะคะ ขอบคุณค่ะ
ยินดีด้วยเช่นกันที่ให้โอกาสครับผม
ค่ะ และสำหรับรายการ Artshows by KURplus นะคะ ทุกคนสามารถรับชมรายการนี้สดๆได้ทางช่องสถานีวิทยุมก.ทุกวันเสาร์เวลาเที่ยงครึ่งถึงเที่ยงห้าสิบห้าค่ะ และทั้งนี้ยังสามารถรับชมออนไลน์ย้อนหลังได้ทาง Facebook Artshows by KURplus และ YouTube Artshows by คิว อาร์ ค่ะ สำหรับวันนี้รายการ Artshows by KURplus สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย รายการ Artshows by KURplus วันนี้เราพาทุกคนมาอยู่กันที่บ้านดำแกลเลอรี่อ่อนนุชสิบเจ็ด ค่ะ และในวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปร่วมพูดคุยและทำความรู้จักกับ คุณละวีวันธนการไพบูลย์ค่ะ ว่าแล้วเดี๋ยวเราไปร่วมพูดคุยทำความรู้จักกันเลยค่ะ ตามมาเลย
My heart so cold I cannot lie ทุกๆอย่างที่มีความหมายก็ไม่อิน เมื่อฉันมองทุกสิ่งแต่กลับไม่มีความหมาย เมื่อฉันเป็นแค่ลมที่ถูกก้อนเมฆบังไว้ แล้วเธอละคิดเหมือนฉันบ้างไหมมันก็คงจะเหงาในทุก every night
น้ำให้เล่นด้วย ที่นี่เขาก็เปิดตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นเลยนะ
ดึกดื่นถ้าเธอไม่ได้ทำไร
แถมมีที่ เช่าชุดว่ายน้ำด้วยนะ
I think we should go outside
มีร้านคาเฟ่ริมน้ำด้วยเล่นได้ทั้งวันแบบจุกๆไปเลย
yeah เธอคิดถึงฉันบ้างไหม ตอนที่ไม่มีเธอกอดรู้ไหมความเหงานั้นมันอั นตราย Oh yeah yeah บางครั้งฉันต้องการกำลังใจ ในวันที่ไม่มีใคร
เอ่อหลังจากงานแรกใช่ไหมคะทำ Open Durian ทำหนังสือมา หนึ่ง ปี แปด เดือนแล้วหลังจากนั้นก็เลยแบบคิดว่าอืมด้านกราฟิกเราน่าจะโอเคละเราเราพอเข้าใจในการทำงานของมันละเราอยากลองเปลี่ยนสายมาเป็นวิดีโอบ้างค่ะแต่มันก็ยังไม่หลุดออกจากด้านศิลปะก็คือมันก็จะยังมีด้านแบบใส่ insert ที่มี pop-up เป็นแบบตัวการ์ตูนเป็นเอ่อเหมือนกับเป็นหน้าปกที่เป็น cover เราก็ต้องออกแบบด้วยอะไรประมาณนี้
เหมือนฉันเป็นแค่ลมที่ถูกก้อนเมฆบังไว้ แล้วเธอละคิดเหมือนฉันบ้างไหม มันก็คงจะเหงาในทุก every night ดึกดื่นถ้าเธอไม่ได้ทำไร I think we should go outside Oh yeah เธอคิดถึงฉันบ้างไหม ตอนที่ไม่มีเธอกอดรู้ไหมความเหงานั้นมันอันตราย Oh yeah yeah.